สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกชาว YouTube นะครับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ในกลุ่มของผมนะครับโซลาร์เซลล์ทำเองใช้งานจริงทุกๆท่านนะครับ เมื่อวานนี้นะครับมี เคสหนึ่งนะครับ เกิดแบตเตอรี่บวม นะครับในจากกลุ่มหนึ่งนะครับ ไม่ใช่กลุ่มของผมเองนะ มาจากอีกกลุ่มหนึ่งซึ่ง ได้ติดตามเรื่องราวต่างๆมานะครับ จนท้ายที่สุดแล้วนะครับ เจ้าของโพสต์เนี่ยเขา สันนิษฐานว่ากรณีที่แบตเตอรี่ชุดนั้นๆบวมเนี่ย เกิดจากน้ำไปท่วมขังตัวแบตเตอรี่นะครับตรงฐานของแบตเตอรี่ท่วมขังขึ้นมาสูงประมาณสัก5 เซนติเมตรจนทำให้ ก่อให้เกิดความชื้นจนทำให้แบตเตอรี่บวมได้นะครับแล้วบางท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า เวลาแบตมันมีโดนน้ำเข้าไปแล้วเนี่ยเกิดการลัดวงจรระหว่างเซลล์ ซึ่งโดยพื้นฐานของมันนะครับ ตัว casing ของแบตเตอรี่ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ มันจะเป็นขั้วบวกอยู่นะครับ มันจะเป็นขั้วบวกของแบตเตอรี่ ก้อนนั้นๆอยู่นะครับ แล้วถ้าน้ำมันขังนองทั้ง 4 ก้อนหรือ 8 ก้อนเนี่ย มันจะทำให้ แบตเตอรี่ชุดนั้นๆเนี่ยสามารถลัดวงจรได้หรือเปล่า คลิปนี้ผมจึงสร้างขึ้นมา จำลองนะครับ จำลองเหตุการณ์นะครับว่าแบตเตอรี่ ผมจำลองแค่ 4 ก้อนพอในเซต ถ้าแช่อยู่ในน้ำมันจะลัดวงจรหรือเปล่าด้วยการวัดแรงดันนะครับ ผมจะทดสอบด้วยการวัดแรงดันก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้ามันลัดวงจรทีละนิดทีละหน่อยเนี่ย มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ทีนี้ เราทดสอบตรงนั้นไม่ได้ คลิปนี้จึงเป็นที่มา จับแบตแช่น้ำแล้วทดสอบว่ามันจะลัดวงจรหรือเปล่า ตามไปดูกันครับ ตอนนี้ผมเตรียมแบตเตอรี่ไว้4เซลล์นะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่มัน ผมประกอบให้ลูกค้าแล้วมันเกิดปัญหาบวม นะครับ แล้วก็ จะเอามาทำการ ซ่อมแล้วก็ใช้งานเอง แต่ชุดนี้ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ สังเกตว่าตัวตรงตูดมันนะครับ เทปมันจะแปะไม่สนิทนะครับ มันจะเห็น ตัว casing อลูมิเนียมนะครับ ทุกก้อนเหมือนกันหมดนะครับ ที่ตูดมันเนี่ยนะครับ เหมือนกันหมด ทีนี้ ผมจะทดสอบนะครับ โดยการ เทน้ำใส่ ลงไปในกระมังใบนี้นะครับ แล้วจะวัดแรงดัน ด้วย มัลติมิเตอร์นะครับ ว่ามันสามารถ ลัดวงจรจากอีกก้อนหนึ่งไปหาอีกก้อนหนึ่งได้ไหม โดยการวัด ขั้วลบของก้อนนี้นะครับ แล้วก็ไปวัดขั้วบวกของอีกก้อนหนึ่งนะครับ คือถ้ามันลัดวงจรเนี่ย มันจะต้องสามารถวัด แรงดันข้ามเซลล์ได้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ลัดวงจรมันจะไม่สามารถวัด แรงดันข้ามเซลล์ได้ ลองดูเลยครับ ทดสอบเลย เทน้ำเข้าไป เทน้ำมาสักประมาณ3 เซนติเมตร พอละ ขี้เกียจยกไปทิ้งเยอะหนักนะครับ ทีนี้เราจะลองวัดแรงดันดูนะครับ จะทดสอบแรงดันดู ตอนนี้แน่นอนทุกเซลล์เนี่ยมันแช่น้ำหมดแล้ว <coughs> อยู่ใน กระมังมีน้ำนะครับ ทุกเซลล์ถ้ามาลัดวงจรกันจริงนะครับ มันจะสามารถวัดขั้วบวกของ อีกเซลล์หนึ่งได้นะครับ จะสามารถวัดแรงดันได้เลย เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะครับ ขั้วลบของก้อนที่1กับขั้วบวกของก้อนที่1นะครับ วัดแรงดันได้ 3.2 นะ 3.2 โวลต์ 3.2 โวลต์นะครับ ทีนี้ ลองวัดแรงดัน โดยการจิ้มขั้วลบของตัวแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งวัดที่ตัวน้ำนะครับ วัดแรงดันได้ไหม ปรากฏว่า วัดแรงดันได้ นะครับ วัดแรงดันได้ นี่คือเราทดสอบกันจะๆนะครับ นี่นะครับ ผมจิ้มที่น้ำนะครับ จิ้มที่น้ำนะครับ ทดสอบแล้ว มันวัดแรงดันได้ นะครับ ตัวน้ำเนี่ย สามารถทำให้แบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ย ที่เป็น body โลหะนะครับลัดวงจรได้นะครับ 3.6 โวลต์ เดี๋ยวลอง ผมจะลองวัดจากขั้วบวกของอีกก้อนหนึ่งนะ โวลต์ขึ้นไหม ปรากฏว่าโวลต์ขึ้นนะครับ วัดได้ 2.9 โวลต์ แล้วอีกก้อนหนึ่งล่ะ วัดได้ไหม เดี๋ยวตั้งมิเตอร์ดีๆก่อน ได้ 3 โวลต์นะครับ วัดก้อนที่ 4อ่ะ ได้ 3 โวลต์ สรุปนะครับ จากกรณีที่ เพื่อนสมาชิกท่านนั้นเอามาโพสต์ไว้ แล้วก็เตือนกันเรื่องแบตเตอรี่บวม ในกรณีที่ตัวเซลล์แบตเตอรี่เนี่ย ถูกน้ำท่วมนะครับ แล้วแบตเตอรี่ที่เป็น body อลูมิเนียม body โลหะ ถ้าน้ำ แช่ ท่วมถึงกันทุกเซลล์ จะเกิดการลัดวงจร ในตัวแบตเตอรี่ได้ นะครับ เกิดการลัดวงจร ภายใน แรงดันภายในแพ็กเกจนั้นได้ทำให้กระแสไหล จากก้อนหนึ่งไปหาก้อนหนึ่งหรือจากก้อนที่1ไป4จาก4มา3อะไรประมาณนี้เกิดการลัดวงจรทำให้ ตัวกระแสเนี่ยเดินออกจากแบตเตอรี่ได้ นะครับ จนทำให้ ทำให้ตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยจ่ายพลังงานออกจนเกินความสามารถของมัน ก่อให้เกิด ทำให้แบตเตอรี่บวมได้นะครับอันนี้เป็นการ ทดสอบให้ดูกันแบบชัดเจนนะครับเราจะได้ ฟันธงได้เลยว่าน้ำ แช่แบตเตอรี่ที่เป็น casing แบบอลูมิเนียมทำให้เกิดการลัดวงจรได้นะ สรุปว่าตามทฤษฎีที่ ท่านเจ้าของโพสต์ท่านนั้นโพสต์ไว้นะครับผมทำการทดสอบแล้ว บอกได้เลยว่าลัดวงจรจริงๆ confirm ตามนี้ครับ โอเค จบประมาณนี้นะฮะ อยากรู้อะไรต้องทดสอบเพื่อที่ให้มัน ชัดเจนนะครับ ตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่าจากทีแรก นะครับเดี๋ยวผมจะซูม เข้าไปซูมกล้องเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะวัดให้ดูใหม่อีกทีแล้วซูมกล้องเข้าไป ใกล้ๆครับซูมเข้าไปใกล้ๆ test อีกทีหนึ่งนะครับ test อีกทีหนึ่ง เพื่อนๆดูจาก ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับ ผมนี่ก็วางมิเตอร์ไม่ได้กลัวมันตกน้ำเลยเนาะ ถามว่าพอแบตแช่น้ำแล้วเนี่ยลัดวงจรไหมผมจะจิ้มขั้วลบจากแบตลูกที่1นะครับ แล้วจิ้มไปที่น้ำนะครับ แรงดันขึ้นเลยฮะ 3.5 3.6 โวลต์นะครับ จิ้มไปที่น้ำแรงดันขึ้นนะครับ จิ้มมาที่ขั้วบวกก้อนที่2แรงดันก็ขึ้นนะครับ3โวลต์นะครับ จิ้มมาที่ขั้วบวกเซลล์ที่3ก็ขึ้นนะครับ3โวลต์นะครับ 3.1 จิ้มไปที่ขั้วบวก เซลล์ที่4ขึ้นนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ดูจากมัลติมิเตอร์นะครับ วัดที่น้ำก็ขึ้นนะครับ ก็สรุป สมมุติฐานนั้น ตามที่บอกนะครับ หลีกเลี่ยง อย่าให้แบตเตอรี่โดน น้ำแช่ขัง มิฉะนั้นแล้วบวมครับผม จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าการทดสอบของผมครั้งนี้ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของผมด้วยสุระพรชัย รื่นราตรีรอบหน้ามีอะไรใหม่ๆก็จะทำคลิปมาให้เพื่อนๆชมกันอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้จบครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ